สวัสดีครับทุกคน ตึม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  เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ Hi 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 Hello hello คนได้ยินเสียงชัดปะ ชัดละ ต้องชัดละละ พี่ฟุกกี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ ร้องเพลงเพราะมาก <gasps> มัน เชื่อว่าทุกคนจะมีความรู้สึกที่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอะวันนี้ฉันร้องเพราะ <laughs> ทำอะไรอยู่อะ ไลฟ์ครับ มีความรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้ฉันร้องเพราะ จริงไหมเนี่ยพี่ฟุกมาแล้วเหรอ ถึงห้องแล้ว พี่โคตรหล่อรู้ตัวครับ ไม่ไลฟ์ใน TikTok เหรอไม่ครับไลฟ์ใน IG ครับวันนี้ Xin chào 你好 Mabuhay อะไรวะ 안녕하세요 မင်္ဂလာပါ เป็นไง โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่เจมส์สวัสดีครับ เกิน ไม่อยู่อะดิ หายงอนพี่เอิร์ธยังหายงอนพี่เอิร์ธยังเหรอ คือผมไม่ได้งอนหรอกเอาจริงๆแล้วผมอยากแกล้งเขา <laughs> พี่เอิร์ธไม่อยู่พี่เอิร์ธไม่อยู่ <coughs> แบงค์เป็นคนกรุงเทพครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ Where's Earth I don't know พรุ่งนี้ไปไหนมาคะพรุ่งนี้ไปไหนมาเหรอพรุ่งนี้น่าจะไปกินข้าวมาครับ รีวิวไปอัดไอการไปอัดคลิปกับซีแสบปวดหัวครับ <laughs> พี่เขา energy เยอะกันมากๆเลยแล้วก็สนุกมากครับตายังไม่หายหรอใช่มันยังไม่หายอ่ะ ยังไม่หายเลย กินข้าวกับอะไรทำไมหล่อจังกินทุกอย่างเลยครับเดี๋ยวก็หล่อขึ้นเอง เพียไม่อยู่เพียไม่อยู่ ไม่งอนไม่งอนผมอะ คนอย่างผมเนี่ย ปวดหัวอย่างเดียวสี่แสบปวดหัวปวดหัวแล้วก็ปวดหัว โดนลิขสิทธิ์ไว้เนี่ย ไปดูหุ่นพยนต์มาตอนแบงค์เป็นหุ่น พยนต์จำไม่ได้เลยไม่มีใครจำได้หรอกครับ <laughs> ไม่เหมือนตัวเอง ภูมิแพ้ช่างน่ากลัว มันเป็นแล้วมันไม่หายอ่ะ ไม่งอน ไม่งอนเท่ากับไม่งอนเนี่ย ที่ทำฉันไรไม่เคยหยุดพัก แต่ใจไม่อยากหยุดพัก ไม่ไลฟ์ใน TikTok หรอ ไลฟ์ใน IG เนี่ยครับ ไม่เคยหยุดพัก แต่ใจ อยากหยุดพักช่วงนี้เหงาเบอร์อะไรเบอร์10ครับ ขอแค่เพียงได้บอกลามีทางไหน ก่อนที่เธอ นั้นจะจากไปเพราะฉันนั้นยังตั้งตัวไม่ทันเพลงเนี้ยคือแบบมันเศร้ามากเลยนะเอาจริง มีคนเดียวเพราะฉันนั้นคิดถึงเธอเหลือเกินวันนี้วันพฤหัสใครไปทำงานบ้างครับ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หลายคนน่าจะ กำลังกลับบ้านอยู่ ไม่ก็รถติดอยู่ ขอชื่อ IG พี่แบงค์ได้ไหม ครับอันนี้ไม่ใช่ IG ผมครับ ถ้าเศร้าๆนะฟังเพลงนี้คือแบบสุดยอด เธอฉันกลับมา อยากจะพบแค่เพียงได้บอกเธอ ขอแค่เพียงได้บอกลามีทางไหน ก่อนที่เธอ นั้นจะจาก เพิ่งไปดูราชาวิหกจบใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูเลยนะราชาวิหกอ่ะ มีทั้งหมด10 EP VTV ครับ จะปิวเพลงไหมผมก็ว่าอย่างนั้นแหละอาจจะไม่ปิวก็ได้นะ ร้องดีเกินเอ้ยแน่นอนครับ ฟิลเตอร์ครับฟิลเตอร์ทำให้หน้าเล็กลงครับ ใส่ฟิลเตอร์เหอะ กินแล้วครับกินข้าวแล้วครับ มีซีรีส์คู่กันอีกไหม เดือนสิงหาครับได้ดูกันแน่ Marry to Go ครับ เอ้ย Marry to Go Round ครับผม ตอนเดือนสิงหาอมรินทร์34ครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ comedy มันปิวเหรอ <coughs> ลิขสิทธิ์เดี๋ยวนี้มันแรง เปลี่ยนเพลงแล้วกัน เพียไม่อยู่อะดิ สวัสดีคนดูทั้งหมด 40,000 ล้านคนด้วยครับ มาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปละ กินแล้วครับกินมื้อเดียวอิ่มเลย แคนพี่เนมจูน สุดๆไปเลย ชอบน้องเนนคุณมากแต่เตะภาคเนนคุณไปเร็วมากจริง วันนี้ รีบดูเราจะไปก่อนโดนลบ แบกรับความหล่อไม่ไหวโอเคเซิร์ฟเวอร์แบกรับความหล่อไม่ไหวจริงผมก็ว่างั้นแหละ ดูเป็นคนมั่นหน้าไปเลย เข้าใจ ไหม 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 เด็กเกินไป รู้อยู่ ใคร กันใช่ไหม เธอทิ้งฉันร้องไห้แทบตาย ลายนี้เจือแจ๋วมากลูกผมก็ว่างั้นแหละ มันเจือแจ๋วเอ้ยมันเจือแจ๋วเจือแจ๋วอย่างนี้แหละ นี่ เพลงหนึ่งเพลงหนึ่ง ใจกลางความเจ็บปวด จะเล่นเท่าที่เล่นได้ เอาใหม่เอาใหม่ อ๋อผิดอัน โอเค เป็นคนสุดท้ายที่ได้รู้ความจริง เรื่องที่ฉัน นั้นถูกเธอทิ้งคนโง่ที่เพิ่งจะเข้าใจ เรื่องเธอและเขา เก็บอยู่นานเท่าไร ไม่ใช่เลยเอาในตอนท้ายกับตาตัวเองยังซึ้งใจ ถูกทำร้ายโดยคนรักเจ็บแค่ไหนก็พร้อมเข้าใจ อยู่กับแผล เธอให้ไว้กับความทรมานอยู่ข้างในนี้ อยู่ตรงกลางใจ อยู่ที่ใจกลางความเจ็บปวดรวดร้าวที่มี ไม่เคยคิดเลยสักนิดว่าชีวิตต้องมาพบจุดจบอะไรอย่างนี้ จะแต่ยอมไปปล่อยวางดวงใจให้กับคนที่เขาต้องการ เธอจะไปแล้วเหลือเพียงความ อ้างว้าง โอเค เพียงแค่ลืมไป ก็ยัง ร้องไม่ออกเศร้าจนเหลือเกินจะดึงถอนอาการมันยังคงช้ำใน คงมีสักวัน แต่ไม่รู้ เมื่อไร ที่ตัวฉัน มันจะยืนไว้ไม่ยอมเป็นใครที่โง่งมถูกทำร้ายโดยคนรักเจ็บแค่ไหนก็พร้อมเข้าใจอ๋อเข้าใจอยู่กับแผล เธอให้ไว้ กับความทรมานอยู่ข้างใน นี้ อยู่ตรงกลางใจอยู่ที่ใจกลางความเจ็บปวดรวดร้าวที่มี ไม่เคยคิดเลยสักนิดว่าชีวิตต้องมาพบจุดจบอะไรอย่างนี้ จะแต่ยอมไปปล่อยวางดวงใจให้กับคนที่เขาต้องการเธอจะไปแล้วเหลือ อเพียงความ อ้างว้าง
มันทำยังไงวะ ร้องไงวะ <laughs> ไม่ได้อ่ะ อย่าปล่อยให้ฉันต้องแอบชอบเธอแบบนี้เลยเหรอ ยากว่ะ จริงๆยากมาก ต้องให้พี่บอสเล่นอ่ะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวลองหาดูก่อน
ถูกทำร้ายโดยคนรักเจ็บแค่ไหนก็พร้อมเข้าใจ ไม่ว่าทำอะไร
อ๋อ
ไม่ว่าทำอะไรก็มีแต่เข้ามากวน
โอ้ยยากว่ะ
ไม่ว่าทำอะไรก็มีเข้ามากวน
โอ้ลืมคอร์ด มันอยู่อันนี้
ไม่ว่าทำอะไร
โอ้ใช่ปะ โอ้ยากเกินไปจริงๆ โคตรยาก เพลงตัวเองเป็นเพลงที่เล่นยากที่สุดบนโลกใบนี้ บอกเลย นี่ อะไรวะ เรื่องจริง ชื่อเพลงว่าเรื่องจริง ลองดู
เธอคงพอรู้ ในสิ่งเหล่านี้ โดยไม่มี
ผิด BM มันจับไงอ่ะ <laughs> BM มันจับยังไงอ่ะแป๊บนึงนะ จับไม่เป็น โอ้แล้วมันก็ไม่เลื่อนให้ผมด้วยโอเค อ๋อนี่ไงได้ละ หืม จับยากมากนะ เอาไงอ่ะ อ๋อนี่ อ๋อโอเค เอ็นดูวะน่าสงสารมากเลย
เธอคงพอรู้ ในสิ่งเหล่านี้ โดยไม่มีถ้อยคำบอกไว้ เธอคงพอรู้ จากทุกความเป็นไป
โอ้
ในวันที่สองเรา ใกล้กัน แม้ในวันนั้น ยังยินเพียงฝัน เป็น
ไม่ได้ไม่ได้
แค่เพียงเมื่อวันผ่านไป เธอคงพอรู้ จากทุกความเป็นไป ในวันที่สองเราใกล้กัน ฉันคงไม่มีแรงที่จะข้ามกำแพงที่เธอสร้างขึ้นไว้ภายในจิตใจเธอดูสูงเกินปีนไป
อ๋อ
ฝืนไปคงไม่ดีนะแค่รักที่เธอไม่เคยเห็นหัวใจเธอยังคงเป็นของใคร ที่ไม่ใช่เรา
อืม อืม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  แค่เธอเหรอ <coughs> เห็นละ แค่เธอ มาดูกัน ว่าจะได้ไหม โอ้โห
ทุกเรื่องราวที่ผ่าน ทุกเรื่องราวที่ผ่าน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 
โอเค
ทุกเรื่องราวที่ผ่าน ทุกค่ำคืนผ่านไป วนแบบนี้เรื่อยไป ไม่มีคุณค่าอะไร
โอ้
ทุกเรื่องราวที่ผ่าน ทุกค่ำคืนผ่านไป วนแบบนี้เรื่อยไป ไม่มีคุณค่าอะไร เมื่อมีเธอเข้ามา ฉันก็เริ่มเข้าใจ เวลาที่ผ่านมาเพื่อรอเจอเธอใช่ไหม หากคืนนี้เรามองตาอย่างนี้กันเรื่อยไป
พอ พอ เราเลิกกันเถอะ เราเลิกกัน ขี้เกียจละ
หากคืนนี้เรามองตาอย่างนี้กันเรื่อยไป หากพรุ่งนี้เรายังคงจับมือกันเรื่อยไป ถ้าโลกทั้งใบ
ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย